เป <s ans> ็นพวกผู้เศรผู้สาวเขาเขาถ่ายแตะลิงแล้วมาเจีย <c oughs> เ๊ยบๆย่า <c> ช <oughs> ันปท่านลาวิคุณมัม่งเยอะปลัวเลยๆเจี๊ยบภารับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีทุกๆคนเด้อนะเมื่อกี้พ่อกับคมสุนเผากระโดดสินลึงสินเคยนะเมื่อกี้คมจะพาทุกคนมาเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านชนในลึกลับในหุน้มเขานี่ทุกคน พอเนาะเฮากับโบเคยมาจักเขื่อในหมู่บ้านแห่งนี้นะทุกคนนี่ทุกคนชาวบ้านของกระเจ้าก็อยู่พ้นได้เนาะโอ้ชูมได้กล่องนะพอโตสุดยอดอะไรน่ะแล้วก็ิซสายให้ทุกคนไปเบิ่งนะนี่เชนทางเข้าไปนะก็พร้อมด้วยทีมงานเฮานะเนาะพอทุกคนเดียวเฮาจะถึงหมู่บ้านแล้วเฮาคือสิเบิ่งภาพบรรยากาศในหมู่บ้านอีกได้ แต่บ้านคอยมกยักผาบรรยากาศคือธรรมชาติทุกคนเ้ยมีหาเบิ่งยากเลยมีน้ำหมอกน้ำเมฆอย่างขึ้นภูขึ้นผาหนาแทนทุกคนคักสุดนะเออเขาสิบไปเหียนหัวธรรมธรรมเขานะเขาไปเบิงเบ่งปรับบรรยากาศของชาวบ้านเขาทุกคนนะเออเดี๋ยวเขาสิลุยไปน้ำกันเด้ววเอว่าเขาสิเบิ่งเส้นทางนะมาเสิยากหรือเสิง,ง่ายนะไปเขาไปน้ำกันเลยทุกคน ทีงานหอด้อ,อแล้วก็ยางลิ้นชิวๆตอนแหลงๆเด้อยมันบ่งภาพบรรยากาศในหมูบห่บ้านเฮาแล้วก็วิธีชีวิตของชนเผาในหมู่บ้านนี่นะเอ้ยโอ้เขาเจ้าตักอันนั้นเลยเปลือกโบงที่วัดขายให้คนเวียดกิโลละตแต่ว่าเจ็ดพันหรือหกพันกีบนี่ยล่ะชวนไล่เขาเจ้าชีเฮ็ดกินบ่เนาะนี่แกๆๆ๊กแก๊กแหลงแหล่งสินะ เดินเฉยห่าล่อนนะน่ะชาวบ้านขาเจ้ากำลังยังเอาตัวบ่วงเฮือนเฮือนตันตันเชซี้นะเนาะข่อยอยากว่าเบิดเมืองสมุยก็อยากสไตล์เฮือนหน่อยนาะโบแมนว่าเข้าบูมีได้เข้าแต่โบแมนว่าฮังนี้แต่ก็พอใช้ได้น่ะแต่เฮือนของเขาเจ้าก็จะเป็นเฮือนแบบเอกลักษณ์ของเขานะ แปร่งยังนเรแปร่งเอ่อแปร่งไปว่าแห้งเลยได้ทุกคนนะนี่ก็อพอไปเด็บเก็บอยู่กระเป๋าเลยกะเอาไปขายเวียดเนีอยยีวันบมดเลยเรื่องปลู้แฮบบอมหมดเลยปลู้แฮบบอมหมดเลยเรื่องยีวันแวลแฮบบอมเออห่ากําลังถามคนเวียดบัดหรือว่าจะเป็นคนไทยบ้านเขาเจ้าดดมาซื้อเขาเจ้าว่ามาขายคนไทยบ้านกันเองได้นั่งมุกันพมัน โอ้ห้าพันห้าร้อยนะถือว่าถือเนี่ยอ่ะกระจัดเลยกระจัดเลเบิดแล้วมาเนาะเป็นเปือกงในยามแรงอ่ะในยามตนเย็นก็ว่าได้นะทุกคนอ่แกกีแกกีแกกี ีนในผับบรรยากาศใ้ตอนแรงมาย่างแบบมาเบิ้งผับบรรยากาศในหมูบโโ่บ้านเราเ้า่าเริ่มเย็นเนาะแล้วทุกคนมันเริ่มหนาวได้ตอนแรงอ่นี้หนาวแล้วออหลังแรงๆอย่งเงี้เริ่มเย็นได้โอ้ เลยยอดาโตเออเพิ่นกะสิเก็บอันน้ำผ่าตัวกระเจ้าตากเลยตากปึกโบงเลยนี่เนี้ยเนี้ยแพร่งไอ้ยอแพร่งยอโอ้กิมมาอีมม่านี่กระยา้อยแหละดาบบ่กําเล็บบ่ามาหันเดียวอ่โอ้เพิ่นยังไม่แห้งแต่ว่าเพิ่นเก็บเลยได้เพราะว่าเพิ่นย่าน งัวมงสิีิเลยกับอีกซีซองกับยานฝนตกไรกว่าอ่าถ้าฝนตกนี่เกมมีได้ทุกคนเวลาฝนตกมันก็นเปียกเลยก่ะต้องได้ใช้เวลาอีกถ้าตกไรกับใครบอกแน่นอนอ,อ่ามันแห้งหยากเลยเอ้ยชาวบ้านฝนกำลังดิ้นกัะต่อนะโอ้โหส,ส,ส,สบายดีกู ต้นหมาดุงกุ่มต้นมาดุงไหองานเสร็จเร็วสุดทบโอ้เผื่อนาบ่าวเพิ่งยุลุมเนาะเมื่อหน้าเขามีโอกาสทีมาแวะมาลิ้มนี่งานหเขากำมาเบิ้งแบบชาวบ้านเพิ่นเนาะเตะต่อนลยโอ้โหหาบิ้ยากไล้ทุกคนเนาะหาบรรยากาศตอนแรงๆเนี่เออยเออแต่จริงเขาเขาเองกันะก็มักคือกันเลย กีฬากระต o r ะทุกคนเนาะอืมข้าสิไปขาสิย่างไปหดใจประเด็นย่างไปเรื่อยๆวะอ่ะตีข้าไปเลยนอะบึงชาวบ้านเขาเตะต่อป่ะมเตะกันไปหลุดเลยเ แม่จะเดันกระตาลอยเฮ้ยนั่นทุกคนอ่าพอตัวนั้นก็เป็นรุ่นพอนะแต่ว่าใจลอยเด้อทุกคนมาเตะกับรุ่นนี้โอ้โหนี่นี่เดี๋ยวพอถ่าอันนี้นะทุกคนเห็นบ่เนาะเออย่อมเออเออแบน้เอา นี่แหละใจมักกีลานี่โบโบโบเกรุ่นอายุเลยทุกคนนะคือคมกับมักกีลาได้นะอันนี้จะทำบรรยากาศตอนแรงๆโอ้โหทางไหนทางนั้นได้บันดิได้นะเนาะทางนี้แพ้อ่ะโอ้โหอาเลยโอ้เป็นทีมเด้อเออขาเจาลินเป็นทีมไงแดงเอียดระ มุเชอลินมาชงเินโอ้เข้าเจ้าลินแบบอ่าลินมวนเอาเงินเล็กๆน้อยนะเถื่อละหาหาพันกรีดนะโอ้ได้มีโอกาสมาลินมาเที่อในหมู่บ้านละห่างเลยทุกคนนี่ผัดบรรยากาศเออเอา อึอบเอ้ยเอ่อ,อ,อ,อขักไล่ขักไล่ทุกคนกีฬาของชาวบ้านเนาะอันนี้กับเป็นรุ่นแน่ไปมกับนคนท่าแน่จังหน่อยนะเออเ อยากไปเลยเดียบไปเขาไปเออออ, <c oughs> อากาศอากาศเริ่มมืดเลยแสงเริ่มบม่อยากได้เลยทุกคนต้องขอโทษข้าวผัยนะเพราะว่าตอนนี้แสงมันมืดตึ๊บเลยแต่จริงก็ดีในะกล่องเขายัางจับได้แสงสัมนี้ เวลาาบนสายตาเขาไปไกลบ่ได้เลยเด้อคือปรับบรรยากาศในเขตสซนบทในตอนแรงๆโอ้จะเป็นเหือนเนาะแบบสมัยจะกีได้สนั่ไปโอ้จะมาเจาะจะมาอจ่ะอ่า ฝอบรรยากาศเพื่นว่าได้ให้นะเอ้ยโอ้เคื่อนนี่ขาอะไรนะระวังเด้อรถเด้อทางหลังเด้อนี่ว่าบรรยากาศอโอ้ตัวนี้จะเป็นห่านของชาวบ้านเนาะห่านสะดวกซื้นอะน,ววกนอะก็สะดวกให้ชาวบา้านเนาะก็สะดวกมาซื้อ Thường khoang nè, cần khai như thế đấy. Ừ, chắc đi Để xỏ mũi Một bàn hông. chính một bàn thì cả một bàn lai khớp của đó. Ừ. Ú, uh, hưởng đang hưởng đang đợm lên lạ thật con Thảo cả nhà Mà lọt sống view thăm <laughs> เราเคยเคเห็นป e ู๊อันนี้จะเป็นทางแบบน้ำมาได้เนาะเอ่อมาขึ้นเดินสีแด้หาลงพี่น้องเฮือนนี่คือคักแค่พี่น้องเนาะเฮือนจะเป็นเฮือนแบบดังเดิมของส่นเผาประโดได้นี่โอ้โหคักสุดยอดเลย ทางไหนทาอาบน้ำท่านนี่เออจักดิภาพบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่ว่าแรงแรงเลยทุกคนนะครับคนชาวบ้านนี่ถูกแม่ยิ่งผู้ตรวจสอบผู้สช่าเหล่าผู้ใช่ไหมนะผัว่าจะเป็นเนี่ยเขาหรือว่าเป็นผู้ชายทีแก pues ่กันมาอาบน้ำทีได้แล้วอาบน้ำกันได้คนเนาะอยู่บ้านเดียวนี่มั้งบอกฮ้ เออตรงวินไม่บอกวินบ้านไปไหนได้บ้านบานแวลแว่นแวลบานนี่แวลเนาะเอฟเฟต้อหนึ่งสองสามสี่พกขนนี่เป็นผู้สาวเ้อปกติถ้าเออกมุนเ้ถาในเมืองนี่ต้องอาบห้องห้องน้ำเนาะส่วนโตเนาะแต่ว่าอยู่สุตรบดขักเรนี่เลยเมืองนี่ห้องน้ำแมนจะไม่ได้เห็นบรรยากาค่ะส่วนบดแต่ว่าสุตรบดมีเขาอาบไปเปิดเผยอย่างไรเลยสุดที่อ เมื่อ well. ือนอี่ร้อนเลยนะโอกยอกโอ้โหนจู้เนาะจูเนาะเขาอาบกันทีเรียบร้อยไปเยนเเชื่อพานาแพ้นะทุกคนเบ็ดเข็ดชนบทนี่เขาเปลี่ยนนะเออกับบเปิดเพยนี่นี่ไงเวลาเขาเปลี่ยนนะจุยได้ คนละอย่างก็ภาษากะตงกันะน่เข้ามากรภาษาคนลย่างนะอันนี้คือภาษาปะโกภาษาปะโมันมีหลายคนักซีนีก็เลยเดี๋ยวมันันกระยันตรงยันบุรปล่าเลยอัดงหยอันมัเนี่ยกไปไงอันมัเนี่ยอันมากังไปไงไปง่าย่ยเจอเอ้ย ไปักเขาให้่มักเขาผมไม่ผมไม่ใ้ไงตอมผมไม่นไงตอมลวเป็นไงแล้วบารั่งก็ไอยากมอเไรไปได้ยากขาว่าเอียวเดือสมัยนั้มเอียวสมัยแฟนสมัยนี้มอคนไปอยบเจะเป็นผูสาวทำอิดเขาก็ว่าเป็นเป็นเมียเขาา กวนไปกวนมาเกาเป็นยังผููสาวเลยยังเด็กอยู่ทะทุกคนปทาปเส้นทางนี่บอกแน็ยังไงเอาไปไงใช้บัตเก่าปะใช้บัรเก่าปเต้มาฉันบั่ง้อนเอ็นกับโลหะกางยาตรงกับโรกกแม่มันนำในตรงกับมอดังแทดกับโปรยยาระบายเดียวาโคไปเบิดบอกคนมีเจ้าไปเ้ยอย่นั้นเียเลยอ๋อกง มีหลายคนบอกหอดบัว้าคนโอ้ยอร้พอดีมีมาจะบาดมาจะบาดเก่าอาบไปตบบาดาตื่นเขาตื่นนอนอยูบาดเก่าพอดีขืนมาเห็นเลยยานโดนยานอยู่แต่ว่าจะอยกนอนสพัดโอ้ยแจกว่อ้ยื้อกว่เอาทุกคน

คือตอาาปะนี่เป็นาที่ค่อยเห็นไม่่ก็เลยได้ดาได้บักนได้มีได้หลักไม่งามเเจ้าบเเจ้าฮู้จักบ่จแบ่งสนที่หมู่บ้านตุงแตงเวลายามแรงๆเขามาอาบน้ําอยู่นี่นะเป็นผู้บ่าวผู้สาวนะทุกคนอืมบ่อนทาอาบน้ําไปก็เด้อคื่อเด้อ đan nè, đan nè, lẹ rồi mà đu mù thì mình sôi một để ra bi hòm kỳ nát hòm kui lê kui bơi hòm bơi bơi bên lính bơi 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 nào bơi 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 cứ bơi bơi nhà คมเผากาโดคมเผากาโด,าาโดอ่าไม่กาป๋าจับวีล,ลี่เดี๋ยวมันหอมลีบอะไรอย่างเงี้ย<ม>แจะใจอย่หอมเนี่ยด้วย <c oughs> ชายชายม่เลยพี่ประหองงาเนเทียนเลื <c oughs> <c oughs> อดเลยตีบอ่อาว่ายนี่ยตัวไงด่าแล้วก็แล้วก็ฉินนะอันนี้ อยุเทมงรสติอ๋มืนมืนอะไรอยู่ยืมยืมะืมยืมโนริถ่ายแตเล็งแล้วมาจีเจียบอจี๊ขันขันลาวกักันมั่งเถือปลัวอยจี๊ยบแต่ตูนก็สะดิดุงัมังอาเจี๊ยเลยเชนให้สรนะเรอ่ะ เอหยอกมันทุกคนว่าเมลแรงสิขึ้นริมหอทเหือนนะเออนี่เมื่อไรได้เมื่อเหยื่อนใครเหือนมั่นแล้วได้นี่นี่อ่าผู้สาวบานจีนแตงมาอาบน้ำขีหวยอ่าอาณานะเออเดินนะหายอยู่ใกล้เหีอยนเด้อมาโดยยืนอ่ะก็อ่าจะเป็นเป็นได้ยืนได้ยืนแปลว่าห่วยห่วยห่วยอียืงประมาณนี้นะทุกคนเออเอา มันก็สเกียกเมือละแม่นคู่มึงเอาโจโจโจจะกติกาดิดุงยาลเฮาอเขาวาสิมื้อเฮาเฮือนเจ้านะนีลองเบิ่งทาทีทาทางเขาเป็นได้ทุกคนีเ็พวกผู้สผู้สาวเขาอันาเนี่ยนนอวาน้าเออ ันมมาล่าเอวแล้วก็าังเนออันมาล่าเอียวคลิปโนเน้อกํลังเน้อเกระเอพิโอคืนนะงายบ่มตรงเออเนออันม้เอวสมหม่อันมอไห่สมหม่อันมเออยังไลาบั้นยัไงจะในปกอันเจอกันเม่อกันมือไปไป ก็เกษตรเมือบาลใหม่คนละทุกคนเด้อนี่บายบายเสวยยอย่าบายบายละง่ายมากเครือเมียงไายจ่อย่าอย่าบายบายเครือเมียงลอยอย่าบบายบายเออนะทุกคนเปิลเกษตรเมือแล้วเห็นบายบายแล้วโอ้ถูานนำกับไก่เติบได้เติบหนึ่งได้เก็บสนับบดี่เนาะนี่ฐานนำของเพิ่นนี่ก็จะเป็นรถทิ้งงานเราเด้อเอออ่าป๊อทุกมา จอดตอัเนี่ยจ eh. ิจอดเด้เออกลุ่มนี้จอดวนแก่แล้วก็จอมโปเตยเลยเกลงอันถ่ายง่ายโจตนลึงอเข้ามาซัเาให้เด้อทุกคนเนาะโอ้โหชาวบ้านเพิ่น